วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ในหัวของผมเนี่ยฮะเพลงของพี่แม็กเจนมานะแม่งลอยมาเลย แต่ตอนนี้นี่ต่างออกไปหน่อยฮะเพราะว่าเป็นเรื่องของคนที่อาศัยอยู่กับป่า ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ถูกขีดเส้นนะฮะบังคับให้ย้ายออกไปอยู่เมือง เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปหน่อยแล้วกัน ตอนที่ยังนั่งหลังรถกระบะมองภูเขามาจากระยะไกล
เคยมาทำงานภาคใต้ที่ตันหยงมัดก็คือเนี่ยที่นราธิวาสก็รู้ผิวๆแล้วก็รู้ในเรื่องเรื่องคนเรื่องวัฒนธรรม แต่ก็ไม่รู้ถึงแบบปัญหาคอนฟ lict ในพื้นที่นี้เรื่องเอ่อที่อยู่อาศัยที่ทำกินอะไรเงี้ยครับ
คำว่าอุทยานสำหรับเราคนเมืองมันก็เท่ากับการอนุรักษ์กันแหละฮะ เลยยังรู้สึกแบบขัดแย้ง คนอยู่กับป่า มันถูกต้องแล้วจริงไหม เอาจริงๆผมก็ยังกังวลอยู่อะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องความไม่สงบของชายแดนใต้มาหุ้มไว้เหมือนทะเลหมอกที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้เลย ปกคลุมฮะความซับซ้อนของป่าดงดิบเอาไว้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดกันยังไงบ้าง
จริงๆเราไม่รู้จักประเด็นนี้เลยแบบไม่ไม่รู้มาก่อนไม่ไม่รู้จักคำว่าบูโดเลยด้วยซ้ำ
ก่อนมาก็คือพยายามหาข้อมูลเท่าที่หาได้เนาะแต่ว่าก็จะรู้แค่ข้อมูลดิบๆอะที่แบบว่าอ๋อเขามีปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนอื่นก็คือไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
เหมือนพื้นที่เนี้ยมันไม่ค่อยเป็นที่ถูกพูดถึงเท่าไหร่ ถ้าถูกพูดถึงมันก็จะถูกพูดถึงในแง่ที่ว่าเออมันไม่สงบ มันไม่น่ามา มันภาพที่ติดอยู่ในหัวคนมันคือแบบความรุนแรง คนไม่อยากมาเที่ยวไม่อยากมาอะไรเงี้ย เหมือนก็เริ่มอ่านหานู่นหานี่อ่านมาเรื่อยๆ แล้วเหมือนก็เรียนเรียนแบบในห้องมาด้วยอะไรเงี้ยว่าเออจริงๆแล้วที่นี่มันมีปัญหาอะไรมากกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค จากข้างนอกมองมาข้างใน แล้วพอเข้าไปล่ะ โอ้ ผมว่าเราก็เข้ามาลึกแล้วนะ ก็ยังมีอะไรที่มันซับซ้อนใต้เงาป่าบูโดแห่งนี้อยู่อีก หมอกก็เริ่มชัด และหนากว่าที่คิด อืม ก็ไม่แปลกนะฮะที่คนเมืองเนี่ยมักจะไม่ได้ยินนะฮะ เพราะว่าเข้ามาลึกขนาดนี้เนี่ย ยังเป็นแค่เสียงกระซิบอยู่เลย
ตอนนั้นทำงานอยู่ที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะเขาเรียกชาวบ้านเขาเรียกพอช คือชาวบ้านในที่เทือกเขาเนี่ยเขาก็ทำหนังสือไปว่าถูกอุทยานประกาศเขตทับที่ดินทำกินตอนประกาศเขตปีสี่สองแต่หลังจากประกาศเขตเนี่ยชาวบ้านก็สู้มาระยะหนึ่งแล้วมันไม่มีทางเขาก็ขอให้ลงมาเยี่ยมชาวบ้านลงเจตนาก็ไม่ได้ลงคิดว่ามาอะไรมาเยี่ยมก็ปีสี่เก้าเนาะก็ลงมาแต่พอลงมาเห็นแล้วก็แบบโหไม่ไม่ทำไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ และไอ้ช่วงที่หายไประหว่างปี สี่สอง ถึงปี สี่เก้า นี่มันมันเกิดอะไรขึ้นนะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีเพื่อนมาบอกว่าปีหน้าเราไม่ถึงขึ้นไปทำงานบนบูโดแล้ว ผมถามว่าทำไม อุทยานมาประกาศเขตห้ามไม่ให้ขึ้นไป อะไรวะ ผมก็ไม่เข้าใจตอนนั้น พยายามวิ่งไปหาอาจารย์ไปศึกษาหารือว่าถามว่าอุทยานนี่คืออะไร มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง พอชาวบ้านรู้อย่างนั้น ชาวบ้านก็ตกใจกันทุกคนเลย
ในเขตนี้ทั้งหมดก็มีหกหลังหกหลังมีบ้านเลขที่หมดก่อนประกาศนั้นสามารถขอบ้านเลขที่ได้หลังจากนั้นพอมีบ้านเลขที่เสร็จประกาศเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีจะย้ายข้าวก็ไม่ได้อาจจะจะปลูกสร้างใหม่ก็ไม่ได้
ก่อนจะประกาศเป็นเขตอุทยานต้องให้ชาวบ้านทราบนี่อยู่ๆก็มาแปะใบประกาศบ้านผู้ใหญ่บ้าน ไม่ได้ชาวบ้านยังไม่รับรู้
จะรู้ยังไง ไม่รู้
อ๋อเขาไม่ได้มาบอก
ไม่เลย
คล้ายๆมันเป็นการทำของฝ่าย รัฐฝ่ายเดียว กระบวนการได้มาซึ่งระเบียบต่างๆนี่มันไม่ค่อยมาจากจากจากพื้นถิ่นจากท้องที่โดยแท้
พอลงมาข้อเท็จจริงเราก็เห็นว่า เรื่องใหญ่คือความไม่เป็นธรรม ความไม่เป็นธรรมมันมีผลไปสู่เรื่องความไม่ไว้วางใจกันก็จากนั้นน่ะก็ลงมาจนถึงปีนี้ก็ปีหกสามก็สิบสามปีสิบสี่ปีก็พยายามที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับพวกเขาการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีเนี่ยซึ่งประกาศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยมันเป็นธรรมกับชาวบ้านไหม
จากมุมของคนนอกอะรู้สึกว่าอุทยานมันคือสิ่งที่เราเข้าใจกันมาตลอดว่าดูแลป่ามันดูแลสัตว์มันดูแลธรรมชาติอะไรเงี้ยเราเราเราไม่เคยเห็นมุมนี้เลยว่ามันจะสามารถทำร้ายคนที่อยู่แถวนั้นได้เหมือนกัน
โดยธรรมชาติของคนทั้งโลกอ่ะถ้าแบบมองตามวิวัฒนาการคนมันก็อยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วมันมีมันมีแค่คนชุดหนึ่งที่แบบมาอยู่ในเมืองใช่ปะล่ะแต่คนจำนวนมากก็ยังอยู่กับ ครึ่งครึ่งกับธรรมชาติดูฟ้าดูฝนเก็บของในป่า อันนี้เป็นเรื่องผมว่าเป็นเรื่องปกติ
คือวิถีชีวิตของเขามันไม่ได้แยกออกจากป่ามันไม่ใช่เหมือนเราคนเมืองที่แบบว่าเออมีป่าแล้วก็มีบ้านอยู่ในเมืองหรืออะไรเงี้ยแต่มันคือแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้ประโยชน์จากป่าใช้ประโยชน์ในที่นี้ก็คือเอ่อมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปกรีดยางไปเก็บผลไม้มีสวนดูทรงมีอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือข้อมูลพื้นฐานอยู่ดีๆวันหนึ่งรัฐก็ประกาศพรบอุทยานเนาะแล้วก็มีการขีดเส้นว่าโอเคนี่คือที่ที่เราต้องอนุรักษ์ธรรมชาติไว้แต่เส้นนั้นมันดันกลายเป็นเส้นที่แบบมันอยู่บนสวนยางเขามันอยู่บนสวนทุเรียนเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่าที่ของชาวบ้าน ไม่ใช่ที่ของเขาโดยแบบแท้จริงอีกต่อไปอะไรเงี้ย
การกั้นพื้นที่แนวเขตเนี่ยก็กั้นโดยบนโต๊ะ
เวลาเขาขีดเส้นเนี่ยเขาไม่ได้ลงมาเขาอยู่กรุงเทพมันก็ขีดเส้นยังไม่รู้ว่าอยู่ในหมู่บ้านยาเช่นของจอยร้องเนี่ยโรงพยาบาลน่ะมันอยู่ที่เขตอุทยานโรงพยาบาลจอยร้องนี่ตัดขาดตรงกลางไปเลยอยู่ครึ่งหนึ่งในเขตอุทยานอยู่ในครึ่งหนึ่งของเขตเอกชนและก็หมู่บ้านหมู่บ้านที่สุไหงปาดีทั้งหมู่บ้านเลยอยู่ในเขตอุทยาน
พอพิสูจน์ได้แล้วปุ๊บเนี่ยอย่างกรณีอาศินรวมทั้งการตั้งถิ่นฐาน ชาวบ้านที่นี่ไม่ใช่คนบุกรุก ชาวบ้านที่นี่เป็นคนดั้งเดิม เป็นดั้งเดิมเขาอยู่มาสามร้อยเก้าสิบปี สิ่งที่บอกสามร้อยเก้าสิบปีคือคือมัสยิดตะโลมะเนาะ
มัสยิดแห่งนี้เขารู้จักกันในนามของมัสยิดสามร้อยปี ผู้ก่อตั้งก็คือชื่อชื่อของมัสยิด ก็ชื่อวาดีฮุเซนเป็นผู้ก่อตั้งเป็นชาว ลี้ภัยจากปัตตานีเป็นนักปราชญ์ นักเผยแพร่ศาสนาที่มาก็คือช่วงระหว่างสงครามสยามกับปัตตานี ก็มาในฐานะของลี้ภัยสงครามก็มาอยู่ที่นี่ทีนี้ประเด็นก็คือที่มาอยู่ที่นี่ว่าทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ ก็คือหนึ่งสิ่งแวดล้อมที่นี่มันดีสวยก็คือมีทั้งภูเขา มีทั้งแม่น้ำ
มีทั้งแม่น้ำ
มีทั้งทุ่งนาสรุปง่ายๆถ้าไม่ขี้เกียจทำงานไม่อดตายคนที่นี่ทำมาหากินอยู่บนภูเขาแห่งนี้อันนี้ก็คือประเด็นนะ <laughs> ที่สร้างมัสยิดก็คือปีสองหนึ่งหกเจ็ดก็สามร้อยกว่าปีแล้วนี่ก็คือว่ากันว่าเป็น เป็นหนึ่งในสี่ของโลกมัสยิด ที่สร้างขึ้นด้วยไม้ ไม่ใช้ตะปู และยังสามารถใช้ประโยชน์อยู่ทุกวัน
อืม ถ้าไม่มาก็คงไม่ได้ยินนะฮะแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยผมว่าสักวันก็คงถูกเขียนทับอะฮะ เหมือนหลายๆเรื่องในอดีต หลังจากที่ฟังมาทั้งหมดนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วนะฮะว่าการที่ถูกปลายปากกาของคนนอกขีดเส้นนะฮะให้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต้องห้ามมันทำลายความรู้สึกกันแค่ไหน ที่สำคัญเท่าที่ฟังมันไม่ใช่แค่บ้านนะฮะหรือว่าพื้นที่ทำกินของชาวบ้านละ แต่วัดพุทธก็โดนและยังมีสถานที่ราชการฮะอย่างโรงพยาบาลเองก็โดน ตั้งสติกันอีกทีวันนี้ก็ไม่น่าจะทันที่จะไปฮะ คงเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน ที่เราต้องไปให้เห็นกับตา